คือในส่วนของตัว Advance เนี่ยเราก็มองเป็นหุ้นที่เรียกว่ามั่นคงแล้วก็กระแสเงินสดดีมีปันผลนะคะแต่ละตัวเนี่ยก็มี story ที่น่าสนใจของตัวเอง WHA ก็ยอดขายนิคมเขาก็ถือว่าดีมากๆปีนี้ก็มีลุ้นเนาะว่าอาจจะสูงกว่าเป้าที่เขาตั้งไว้ 1,750
เดี๋ยวเราลงมาดูหน่อยว่าเลือกซื้อที่บอกว่าเลือกซื้อเนี่ยทำไมถึงเป็น3หุ้นนี้ Advance มีนาและ WHA ทำไมจึงแนะนำเป็น3หุ้นนี้เชิญครับพี่ใหม่ครับ
ค่ะ คือในส่วนของตัว Advance เนี่ยเราก็มองเป็นหุ้นที่เรียกว่ามั่นคงแล้วก็กระแสเงินสดดีมีปันผลนะคะส่วนมีนาจะเป็นตัวหุ้นเล็กหน่อยแต่ว่าปีนี้มี story เรื่องของการเติบโตที่ดีแล้วก็แนวโน้มก็สามารถขยายตัวต่อได้ใน ปีหน้านะคะปีหน้าปีนู้นนะคะส่วน WHA ปีนี้นะคะก็มี catalyst จากเรื่องของการยอดขายนิคมที่อาจจะแข็งแกร่งกว่าที่คาดเอาไว้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของ การขายตัว Asset เข้ากอง WHART ด้วยค่ะก็เรียกว่าแต่ละตัวเนี่ยก็มี story ที่น่าสนใจของตัวเอง เพียงแต่ว่าบางตัวเนี่ยเรามองในลักษณะของการถอยรับบางตัวเราก็อาจจะมองในลักษณะของการ follow buy ค่ะ
ครับงั้นผมขอเริ่มทีละตัวนะครับ ไปกันที่หุ้นตัวแรกนะครับ1ใน3ตัวซึ่งพี่ใหม่บอกว่าเป็นหุ้นพื้นฐานดีแล้วก็เป็นลักษณะ
ค่ะ
selective buy นะครับหุ้นพื้นฐานดีเป็นลักษณะ
ค่ะ
selective buy เลือกซื้อเนี่ยเป็นลักษณะทยอยเก็บด้วยหรือเปล่าครับพี่ใหม่ครับ
คือถ้าตัวแรกคือ Advance เนี่ยก็เป็นลักษณะของการทยอยซื้อนะคะเพราะว่า ตัว Advance เองราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยก็ขยับขึ้นมาระดับหนึ่งละนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับราคาเป้าหมายเราทางพื้นฐานที่250เนี่ยมันก็ยังมี upside พอสมควร ทีนี้ในแง่ของตัว Advance จุดที่เราคิดว่าจะเป็น Catalyst ต่อไปก็คือ ผลการศึกษาควบรวมระหว่าง Advance กับ Triple T Broadband ที่กสทช.บอกว่าอาจจะมีการ บอร์ดอาจจะพิจารณาผลการศึกษาในวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะคะอันนี้ก็ถ้าบอร์ดออกมา บอกว่าเอ้ยศึกษาแล้วมีความเป็นไปได้แล้วก็ให้ควบรวมได้อันนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าในทางบวกนะคะซึ่งตัวบริษัทเองเนี่ยเขาก็ เรียกว่าเขาบอกก็เขาก็ลุ้นในทางบวกนั่นแหละนะคะแล้วก็ใน market ก็คิดว่ามันมีโอกาสความเป็นไปได้ ส่วนตัวธุรกิจโทรศัพท์กับธุรกิจตัวอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะคะแล้วก็ในส่วนธุรกิจลูกค้าองค์กรเนี่ยทุกอันปีนี้เนี่ยเราคิดว่าขยายตัวได้มากน้อยต่างกันนะคะตัวที่ขยายตัวดีก็คือตัวอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอันนี้ขยายตัวดีเพราะว่าความต้องการใช้มันเยอะแล้วก็ลูกค้าองค์กรก็ขยายตัวดีเช่นกัน แต่ละปีที่ผ่านมาช่วงโควิดเนี่ย earning ก็ลดลงไปบ้างอะไรบ้างนะคะปีนี้น่าจะกลับมาเติบโตได้ค่อนข้างดีเลยนะคะประมาณ 7% แล้วก็ปันผลก็อยู่สัก 4% ต่อปีค่ะ
ครับพี่ใหม่ครับอีกด้านหนึ่งตัว Advance เนี่ยเขาก็เป็นหลานเป็นลูกของ InTouch แล้วก็เป็นหลานของ Gulf ด้วยจะโดนหางเลขเรื่องกรณีที่เขาคุยกันอยู่นะเขาเอ๊ะกันอยู่จะโดนหางเลขด้วยไหมสำหรับกรณีนี้สำหรับ
ค่ะ
Advance ครับพี่ใหม่
คือพี่ว่าไม่โดนนะคะเพราะว่าตัว Advance เนี่ยก็คือทำธุรกิจของตัวเองไปเขาก็ไม่ได้มาแตะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวกับสื่อสารหรือว่าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอะไรนะคะก็ไปส่วนของตัวค่าไฟเนี่ยก็ไปอยู่ที่ Gulf เองนะคะก็คือเป็นตัว เพราะว่าเขาเป็นผู้ถือหุ้นใช่ไหมตัว Advance เป็นลูกเป็นหลานเนี่ยไม่เกี่ยวนะคะคนที่จะโดนคือแม่มันไม่ได้ลูกหลานเพราะฉะนั้นอันนี้ ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรค่ะ
ครับ
ปันผลที่เราประมาณการเอา
ครับ
ได้เหมือนเดิมค่ะ
ครับนะครับตัวแรกนะครับหุ้นพื้นฐานดีหาจังหวะทยอยสะสมคือ Advance หลักทรัพย์ DBS Vickers ประเทศไทยแนะนำซื้อ Advance คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ 4% ถูกต้องนะครับพี่ใหม่
ถูกต้องค่ะ
ครับเป้าพื้นฐานที่เหมาะสมของ Advance เท่าไหร่ครับพี่ใหม่ครับ
250ค่ะ
250ทยอยสะสมนะนี่คือหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีตัวแรกนะครับ ขยับมาที่หุ้นพื้นฐานดีน่าสะสมตัวที่2ครับพี่ใหม่ครับ
ค่ะตัวที่2นี่คือตัวมีนาทรานสปอร์ตนะคะก็คือเขาเนี่ยมีการขยายกองคือเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกเล่าก่อนเนาะว่าทำธุรกิจอะไรนะคะก็จะเป็นพวกรถคอนกรีตผสมเสร็จนะคะพวกมิกเซอร์แล้วก็รถพวกควบคุมอุณหภูมิรถขนส่งอาหารสัตว์อะไรพวกนี้นะคะซึ่ง ปีนี้เขาก็มีการขยายกองรถของเขาเพิ่มเติมแล้วก็มีการส่งมอบรถโม่คอนกรีตนะคะให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างปีนี้ก็ที่ส่งไปแล้วก็มีของปูนซีเมนต์ไทยนะคะก็คือตัว CPAC แล้วก็ปูนซีเมนต์เอเชียก็คือบัวคอนกรีตแล้วในไตรมาส2เนี่ยจะส่งมอบรถมิกเซอร์อีกประมาณ40คันนะคะก็ อีกอันหนึ่งที่เป็น Catalyst ก็คือเขาเนี่ย ถือหุ้น 35% ใน TDM Logistics อันนี้เนี่ยทำธุรกิจบริการขนส่งสินค้าให้กับบริษัทในกลุ่มของคาราบาวนะคะซึ่งตอนนี้ก็ขนส่งในประเทศก็จะมีตัว ร้าน CJ More ร้านถูกดีมีมาตรฐานซึ่งเป็นของคาราบาวกรุ๊ปนะคะแล้วในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีการขนส่งข้ามแดนไปด้วยอันนี้ก็จะเป็นส่วนแบ่งกำไรที่ตัวบริษัทเนี่ยจะได้รับเข้ามาในปีนี้นะคะแล้วก็ปีถัดๆไปก็ประเมินว่าทางบริษัทเนี่ยบอกว่าปีนี้รายได้ top line เนี่ยน่าจะโต 15% นะคะส่วนกำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายเนี่ยนักวิเคราะห์ในตลาดก็มองกันว่าน่าจะโตได้ประมาณสัก 35-40% นะคะแล้วก็ปีหน้าขยายต่ออีก 30% สำหรับตัวมีนาก็คือถือว่า เรียกว่าอะไรอ่ะคือเป็น growth stock ตัวเล็กหน่อยแต่ก็เป็น growth stock ที่น่าสนใจมี story ค่ะ
ครับราคามีนาผมก็รู้จักแต่มีนาคาเฟ่พี่ใหม่บอกไม่ใช่
<laughs>
มีนาทรานสปอร์ตนี่คือหุ้นพื้นฐานดีตัวที่2ในฐานะ
ค่ะ
Growth Stock พี่ใหม่บอกว่าตัวเนี้ยนะครับเป็น Growth Stock นะครับแนะนำซื้อ มีนาเป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับพี่ใหม่ครับ
อันนี้คือ consensus ให้ไว้ 2.75 ค่ะ
2.75 ใช่ไหมครับพี่ใหม่
ใช่ค่ะ 2.75 ค่ะ
2บาท75 สตางค์นะครับตามค่าเฉลี่ย IAA Consensus นะครับสำหรับมีนาทรานสปอร์ตนะครับปันผลเน้นไหมสำหรับมีนาครับพี่ใหม่
อาจจะยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ได้เน้นมากค่ะ เน้นเรื่อง growth เป็นหลัก
ครับนะ Growth Stock นะครับนะสำหรับตัวนี้นะหุ้นเติบโตสูงนะครับมีนานะนี่คือตัวที่2นะครับมีนาทรานสปอร์ตขยับไปดูหุ้นพื้นฐานดีจาก DBS Vickers ประเทศไทยตัวที่3ครับ
ตัวที่3คือ WHA นะคะก็ WHA ก็ยอดขายนิคมเขาก็ถือว่าดีมากๆปีนี้ก็มีลุ้นเนาะว่าอาจจะสูงกว่าเป้าที่เขาตั้งไว้ 1,750 นะคะเพราะว่า ไตรมาส 1ขายไปแล้วเกือบ500นะคะแล้วมีตัว MOU อีกประมาณ750กว่าไร่นะคะเบ็ดเสร็จแล้วก็ไปละ 1,240 ก็ประมาณ 71% ของเป้า แต่ว่าเขายังมีลูกค้าที่อยู่ในกลุ่ม EV เนี่ยที่เจรจากันอยู่ที่อาจจะ ขายได้สำเร็จในครึ่งปีหลังซึ่งถ้าได้ ลูกค้ารายนี้เข้ามาเนี่ยมันจะทะลุเป้าไปเลยเป็น 2,350 ไร่ได้เลยนะคะอันนี้ก็มีลุ้นแล้วก็ Q4 ก็จะขาย asset เข้ากอง WHART ก็บุกกำไรเข้ามาอีกแล้วก็มีเงินสดเข้ามาที่จะขยายการลงทุนต่อค่ะ
ครับและ WHA ก็เป็นอีกหนึ่งที่เตรียมจะถูกนำเข้าไปคำนวณใน Set 50 ในช่วงครึ่งหลังของปีด้วยใช่ไหมครับพี่ใหม่ครับ
ใช่ค่ะ
TLI กับ WHA นะครับเตรียมถูกนำเข้าไปคำนวณใน Set 50 ในรอบครึ่งหลังของปีนะครับนี่คือหุ้นพื้นฐานดีตัวที่2เป็นลักษณะ Growth Stock เป็น Dividend Stock หรือเป็นพื้นฐานดีแนวไหนสำหรับ WHA ครับพี่ใหม่ครับ
คือสำหรับ WHA เนี่ยเราคิดว่าเป็นลักษณะที่ว่ายังมี growth ได้อยู่นะคะ เพราะว่านักวิเคราะห์เองก็มองว่ากำไรปีนี้น่าจะ เติบโตได้นะคือถ้าเป็น core profit เนี่ยน่าจะอยู่ในระดับที่สูงได้นะคะ แล้วก็ dividend ก็ถือว่าโอเคประมาณ 3.6% ในปี
ครับ
3.5% ในปีนี้ค่ะ ก็เป็นตัวที่เรียกว่า ยังไงดี คือโดดเด่นละกันใน sector นิคมอุตสาหกรรม แล้วก็ถ้าจีนเนี่ยยังย้ายฐานการผลิตเข้ามาไทยเพื่อเลี่ยงภาษีส่งออกไปอเมริกาเนี่ยนะคะก็ถือว่ายังเป็นตัวที่ได้ผลประโยชน์อยู่ เพียงแต่ว่าราคาอาจจะตอนเนี้ยสูงไปนิดหนึ่ง ถ้าซื้อเนี่ยอยากจะให้เขาถอยลงมาก่อนค่ะ
ครับเป้าพื้นฐานปลายปีให้ WHA ไว้เท่าไหร่ครับพี่ใหม่
เราให้เอาไว้ที่ 4.84 บาทค่ะ
4.84 นะครับปลายปีหรือ12เดือนข้างหน้าครับ
12 เดือนข้างหน้า 4.84 ค่ะ
12 เดือนข้างหน้านะพี่นะ
ค่ะ
4.84 นะครับคาดการปันผลปีนี้ WHA 3.5% นะเป้านะ12 เดือนข้างหน้า 4.84 นะครับ
ค่ะ
มีนาเนี่ย 2.75 เป็นเป้าปลายปีหรือ12 เดือนครับถามย้อนนิดนึงครับพี่ใหม่
อันนี้ถ้าใน consensus น่าจะเป็นปลายปีค่ะ
นะปลายปีนะครับ Advance 250 เป็นปลายปีหรือ12 เดือนครับ
อันนั้นเป็น 12 เดือนค่ะ
12 เดือนนะครับเอาละครับตัวที่3นะครับในลักษณะ Growth Stock WHA Corporation เป้าพื้นฐาน12 เดือนข้างหน้า 4.84 คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ 3.5% อันนี้ทวนความจำนะครับ Money Plus ออนไลน์ 014 เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำท่านอาจารย์ปรีรู้ประสิทธิ์ Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืนตั้งแต่สแกน Screening แล้วก็ Backtest นะครับนี่คือ 012 ก็เจาะกลุ่มแบงก์โดยตรงเลยเนื้อหานะครับยังใช้ได้ดีกับภาวะ นะการเคลื่อนไหวของหุ้นในกลุ่มแบงก์นะในตลาดช่วงนี้นะครับ Top 5 แบงก์หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งท่านอาจารย์เอ๋คุณธนเดชรังสีธนานนท์แล้วก็เสริมด้วยท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ012นี่ก็คุ้มมากนะครับ Money Plus ออนไลน์012นะครับ อันนี้011นะครับอันนี้ย้อนให้ฟัง010 009 008 007 006นะครับ005นะครับ004 003 002แล้วก็001นะครับสนใจก็ เชิญได้เลยนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยครับ สแกน QR Code หน้าจอนะครับหรือว่า Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันแล้วก็ตรงตัวนะครับ นี่คือ 2 ผลงานหนังสือดีๆล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ Pro 23 เคล็ดลับลงทุนเล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโต นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยงอ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะสีดำซ้ายมือคู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริงเข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก NFT รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับนี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า400 บาท เล่มขวามือนะครับเล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับคู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆเริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับเล่มขวามือมูลค่า400 บาทนะโปร 23 ก็คือซื้อ 2 เล่มจากราคาเต็ม 800 เหลือเพียง 720 ส่งฟรีพร้อมรับของที่ระลึก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยสนใจสแกน QR Code หรือติดต่อทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลย